สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องมามาแม่สิพามาเบิ่งสวนตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้มีเวลาค่ะนะคะ เพราะว่าจะเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะว่าสิถูบ้านแล้วขี้คร้านแล้วค่ะเมื่อยนะคะ ปวดคิงปวดเนื้อเพราะว่าจกโจมดินมาเทใส่ถังเมื่อวานนี่นะคะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งดอกอันนี้เฮาค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าบ่จ้ะนี่เขาเอิ้นดอกกระดาษเนาะนี่ค่ะ งามคักค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อมีแม่เอามาร่วมกันตามที่จริงนี่ มันสิมีอยู่ประมาณสี่กระถางเลยพี่น้องแม่ก็เลยจับมาร่วมกันเลยค่ะจะได้แบบว่าบ่เปลืองเนื้อที่เนาะค่ะเนาะนี่ก็เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้องนะคะแล้วเบิ่งข้างบนนะคะพี่น้องนี่ค่ะ จัดสวนใหม่เลยค่ะอยู่ข้างในเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งข้างนอกก่อนนะคะเนาะนี่ค่ะข้างนอกค่ะเอานี่ค่ะลิ้นมังกรไม่ใช่เออแม่นเลยเนาะลิ้นมังกรเนาะค่ะเนาะเพิ่งจะย้ายออกมามันถูกแสงแดดนะพี่น้องมันจะบ่เขียวเนาะค่ะมันถูกแดดค่ะ มันบ่มีหม้องสิอันเอานี่แล้วค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อีกอยู่เด้พี่น้องอืมเดี๋ยวสิจัดใหม่อยู่ค่ะนี่ทุกอย่างนี่ปีกว่าค่ะพี่น้องกำลังเริ่มงามนะคะ แล้วก็มีไอมีคอแห้งเด้พี่น้อง <coughs> เว้าก็บ่ค่อยนี่ปานใดค่ะ เพราะว่าติดไอพี่น้องเออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวค่ะบรรยากาศบ่ค่อยจะโอเคปานใดค่ะหนาวๆร้อนๆนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ นี่คือข้างหน้านะคะ พี่น้องนี่ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ มานี่จ้ะนี่นะคะ เอาหมากเหลืองมาไว้ข้างหน้ามึงดูค่ะ นี่หมากเหลืองมาไว้ข้างหน้านะคะ นี่ข้างล่าง นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นบักยมค่ะพี่น้องเริ่มงามแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปเบิ่งข้างในกันนะคะ ส่วนมุมนี้นี่แขนใหญ่อันนี้มาไว้นี่ค่ะ พี่น้องห่อหักต้นหางกระรอกค่ะพี่น้องนี่ ไปซื้อถังนี้เลยค่ะ มาใส่เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ซื้อถังแบบนี้มาใส่เลยนะคะย้ายอันนี้มาไว้ข้างในแต่ก่อนสิอยู่นี่อยู่หม่องอยู่หม่องไอ้อิหยังก็ค่ะ นี่อยู่หม่องเอ่อ <coughs> อิหยังก็ค่ะหมากเหลืองนะคะ นี่ย้ายค่ะ พี่น้องบ่ให้เก็บคิงได้จั่งใดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> คือมึงดูค่ะ ยกมาไว้นี่ไหมค่ะ มันบ่แม่นว่าเบาๆเด้พี่น้องหนักเลยเด้ค่ะ พี่น้องใส่กำลังบัดนี้มาเมียนำก้นค่ะ นี่ต้นหางกระรอกนะคะ เดี๋ยวก็ยุบลงค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่สูงกว่านี้นะคะ นี่กำลังยุบลงนะคะเพราะว่าข้างใต้มันเป็นใบไม้ค่ะบู๊ยเบิ่งอันนี้เลยค่ะ งามคักค่ะพี่น้องอันนี้ อืมอันนี้กำลังเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะนี่ๆๆนะคะ แต่อันนี้เนี่ยบ่รู้ว่าเขาสิมีบ่จั่งว่านี่เบิ่งอยู่นี่นะคะ ตัดออกหมดแล้วค่ะพี่น้องสิแตกขึ้นมาบ่บ่อืมนี่ค่ะ นี่กล้วยไม้พันธุ์น้อยนี่งามคักพี่น้องเออไปไปเบิ่งไอ้หม้องแม่เฮ็ดจัดสวนใหม่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็เปลี่ยนใหม่เห็นบ่ค่ะนี่ ตอนตอนนั้นน่ะอยู่ <coughs> อยู่พุ่นเด้อค่ะ อยู่หั่นอยู่หม้องแม่ไปถ่ายอยู่หม้องหางกระรอกนะคะอันนี้ก็อยู่มุมข้างเรือนค่ะพี่น้องต้นวาสนานะคะเอามาไว้นี่ค่ะพี่น้องส่วนนี้ก็เอาไว้นี่เพราะว่าเอาอันแสงจันทราถอดออกจากกระถางนี่ค่ะเอาใส่ถังเอาใส่ถังดำนะคะเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งนะคะเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งเลยก็ได้จ้ะมามาค่ะย่างไปเลยค่ะ เพราะว่าอัน <coughs> ต้นใหญ่แล้วค่ะมันอัน ไอ้รากเพิ่นล้นขึ้นมาค่ะแม่ก็เลยไปซื้อถัง อ่า ของที่เขาเจ้าเอาเอาขายเป็นมือสองนั่นแหละค่ะนี่ แม่ก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็นถังค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ สิบ่ได้เปลี่ยน อันดูค่ะพี่น้องเนี่ยงามบ่ค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าถาดรองนั่นอ่าอ่าบ่ได้เอาออกนะคะพอดีกันเลยค่ะพี่น้องอันนั้นอันนั้นมันอยู่ไปอยู่กับกระเบื้องมันบ่เป็นหยังดอกค่ะ <coughs> บ่มีปัญหาค่ะอันเบิ่งดูนี่โอ้ยบ่คักบ่ได้เว้าเด้อพี่น้อง เบิ่ง <coughs> อันชวนชมแม่ตายไปแล้วประมาณห้าหกต้นนะพี่น้องนี่ บ่ไงบ่งามเหมือนเดิมนะคะนี่ บ่ใหญ่คือบ้านคือเมืองเขาเลยเพราะว่าแม่นี่น่าสิ ปลูกอันชวนชมบ่รุ่งดอกพี่น้องนี่แต่ก็สิมีดอกให้เบิ่งอยู่ค่ะเพราะว่าณช่วงนี้หน้าหน้าดอกเนาะค่ะเนาะกุหลาบก็ยังอยู่เด้อพี่น้องย้ายหน้าย้ายหลังเนี่ยเห็นบ่ พอได้ชมอยู่มีกุหลาบน้อยต้นเดียวนี่ล่ะ <laughs> นะคะอันนี้ดอกสีขาวนะคะพี่น้องอืม กำลังสิออกดอกให้เบิ่งค่ะนี่ กำลังสิออกดอกเห็นบ่ค่ะนี่นี่นี่ตุ่มดอกเพิ่นนะคะ อ่านี่แม่สิเว้าให้ฟังอันนี้แม่นบ่ ดอกดกดกแต่บ่ติดหมากเห็นบ่ค่ะดอกค่ะถั่วพูแม่นะคะเบิ่ง พุ่มบักใหญ่ดอกกระดกสุดยอดสุดยอดเลยเห็นบ่ค่ะพุ่นดอกดกเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องแต่บ่ติดหมากบ่มีหมากจักหมากค่ะร่วงหมดนะคะเนี่ยเดี๋ยวเป็นดอกเป็นยอดจิกยอดงอจั่งซี้ค่ะพี่น้องเออก็อย่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าบ่ออกหมากให้อีหลีแม่ก็สิตัดถิ้มค่ะพี่น้องอุ้ยกระเจี๊ยบ ข้างต้นมึงดูกระเจี๊ยบอยู่ข้างใต้นี่โอ้โหจนแก่ <laughs> เอาไว้แต่เป็นพันธุ์ซะพี่น้องโอ้โหบ่เห็นค่ะมีกระเจี๊ยบอยู่ไว้แต่เป็นพันธุ์นี่สองสองหมากค่ะพี่น้องเนี่ย นะคะ อ่ะ ปล่อยเพิ่นเพราะว่าสิเบิดสิเบิดสุดแล้วค่ะบ่งามดอกค่ะข้างล่างนี่เห็นบ่ค่ะปลูกบักถั่วไว้ก็บ่งามค่ะอืม แต่มีบักเขือน้อยๆแน่ๆพอได้มีผักปังพี่น้องนี่อืมผักปังนะคะ นั่นล่ะค่ะมีจั่งซี้ล่ะค่ะเบิ่งดอกอัญชันก็ดกดกนี่ตัดสองสามรอบย้ายไปสองสามเทื่อแล้วค่ะย้ายแล้วย้ายอีกนะคะ เบิ่งบ่มีแนวงามดอกค่ะอยู่นี่เบิ่งดูนะคะ บ่เป็นตาปานใดค่ะนี่ สนนี่เหลืออยู่สองต้นพันธุ์เดียวกันนะคะพี่น้องนึกว่าเพิ่น อันนี้เพิ่นตุยไปแล้วแท้ๆเพิ่นบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนี่นะคะไปไปเบิ่งฝั่งนั้นค่ะพี่น้อง ไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเบิดโลดเนาะอืม เพราะว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันเปลี่ยนแปลงเป็นอิหยังแหน่ก็มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มเลยทางเข้านี่ค่ะ นี่ เบิ่งค่ะ จัดสวนใหม่นะคะ ไปซื้อหัวมา นี่ค่ะ <laughs> เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง อืม ซ้ำแบบว่าบ่เหงาค่ะ หาแนวเฮ็ดค่ะพี่น้องทางนี้เป็นแบบนี้นะคะ อืม นี่จัดใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ทางย่างไปพูนค่ะ มีฮอดเก้าอี้นั่งพุ่นเด้อพี่น้องบ้านนี้ <laughs> พอได้นั่งกินชากาแฟยามมื้อเช้านี่นะคะ <coughs> จัดหม้องนั่งเล่นค่ะพี่น้อง นี่สวนหย่อมแม่นะคะ นี่ทางนี้สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ทางย่างเข้ามาแหมเห็นแล้วค่ะ อืม เข้ามานะคะแล้วก็มานั่งนะคะ นี่มีเก้าอี้สองโต๊ะนี่ค่ะ <laughs> ถิ่มบ่ได้ค่ะพี่น้อง หิ้วไปไสก็หิ้วไปนำค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ จัดใหม่เป็นไดค่ะพี่น้อง นี่อะค่ะ พออั่นมาฮอดมื้อจัดไว้แล้วเมื่อวานนี่หินหมดพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวนี้นะคะ มื้อนี้แหละค่ะสิออกไปซื้อนะคะ เนี่ยมุมนี่นะคะ แม่น่ะอยากได้แผ่นยางนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นขายแพงโพดก็เลยสิไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งค่ะ ถามน้องเพิ่นว่ามีอีกร้านหนึ่งมันสิถูกกว่ากันอยู่ว่าซั่นเออ แม่ก็เลยสิขอเจ้านายเพิ่นนี่แหละค่ะพาไปเพราะว่าเจ้าของขับรถใหญ่บ่เป็นค่ะขับเป็นแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> มันไกลโพดก็เลยก็เลยต้องอาศัยเพิ่นค่ะ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิพาไปบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเบิ่งดูบักหุ่งแม่นะคะใกล้สิสุกแล้วจ้ะพี่น้องอ่านี่ค่ะเคลียร์ไว้แล้วเมื่อวานนี้นะคะ นี่ล่ะเมียเอแลเฮ็ดอยู่เบิดมื้อนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปซื้อหินนะคะ เอาสองสีนะคะ มาใส่นะคะ แล้วทางนี้สิบ่ใส่ค่ะสิปล่อยโล่งนะคะ ปล่อยโล่งไป แล้วแม่ก็ความคิดแม่ว่าจะพูนตรงมุมพู้นเห็นบ่ค่ะกระเบื้องสีที่แม่ฝาฝากระเบื้องแม่พู้นเห็นบ่ค่ะหม้องผนังแม่พู้นแม่ว่าสิไปซื้อแนวมาเฮ็ดม่านค่ะเฮ็ดม่านนะคะ แล้วก็สิจัดสวนตรงพู้นนะคะ เวลามาถ่ายรูปมันก็สิได้งามนะคะ ยืนถ่ายรูปนี่นะคะก็สิบ่ได้เห็นอันนั้นนะคะ ขอบนั่นนะคะ นี่อะค่ะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าหั้นจัดอยู่เบิดมื้อนี่เบิ่งดูนี่กระถางบักใหญ่นี่ แม่บ่ได้เอาอัน <coughs> ต้นไม้ออกเด้พี่น้อง แม่เอามาแบบนี้เลย แล้วมื้อนี้อะกระถางนี้นี่ แม่ก็สิไปไว้มุมพู้นในจัดสวนแล้วนะคะเดี๋ยวก็สิกลิ้งไปพู้นเมื่อวานนี่เว้าให้ฟัง ยกตัวนี้ลงค่ะพี่น้อง อ่าแม่นตัวนี้บ่เออแม่นค่ะ มันสิมีตอนี่ๆๆๆที่แม่ตัดออกนี่มื้อนี้นะแม่สิมาตัดใหม่อีกนะคะ มีสองอันนี้ตัดตัดนี่เห็นบ่คะนี่ ตัดแบบว่าเอาไว้ยาวไปนี่เห็นบ่ค่ะ แม่สิมาตัดนี่นะคะ แม่ เอายกลงมาทิ่มทิ่มหน้าแม่ ทิ่มแก้มแม่นะคะ เกือบถึกตาเลยพี่น้องเออ โชคดีหลายค่ะก็ซั้นแม่นได้ไปหาหมอค่ะแม่นบ่ได้เฮ็ดเวียกนะคะแม่นสิคิดฮอดสวนนะคะ พี่น้องนี่พอตื่นขึ้นมาก็อั่นรดรดเลยเห็นบ่ค่ะเปียกๆอยู่นั่นนะคะ นะคะรดแต่ช่วงเช้านะคะ บางทีเมื่อยก็รดตอนแลงนะคะ พี่น้องก็แล้วแต่นะคะ นี่ล่ะแม่สิย้ายตัวนี้ไปพุ่นนะคะ ส่วนอันนี้นี่สิเอาออกอีกเด้อพี่น้อง เนี่ย สิมุมนี่ นะคะ อาจสิเอา อาจสิเอาออกนะคะเบิ่งก่อนนะคะแม่สิเอาอันใหม่มาใส่นะคะ เพราะว่าอาจจะไปไว้มุมพุ่นล่ะค่ะนะคะไปไว้มุมพุ่นดีกว่านะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะ เป็นใดค่ะพี่น้องเออพอได้บ่แม่ก็จัดสวนส่ำใดส่ำนี้ล่ะค่ะเอาแบบบ้านๆเพราะว่าเฮ็ดหลายไปกว่านี้บ่ได้เพราะว่ามีหมาน้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวถ่ายนะคะต้องเก็บต้องล้างนะคะอ่าเอาไว้แบบนี้เนี่ยพื้นพื้นจั่งซี้เขาก็ได้เหี่ยวแล้วเขาก็สิได้ถ่ายแต่ว่าแม่อยากจัดเป็นสีสองสีค่ะแม่อยากเอามาปูนะคะ และเอาดำไว้ขอบ นะคะ เอาดำไว้ขอบไม่งั้นก็เอาดำไว้กลางจังซี้นะความหมายนะคะนี่มันหินดำนะคะแม่จะได้หินแบบเดียวกันนี่แหละค่ะแต่เป็นหินขาวนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ว่า แม่สิเฮ็ดไปแบบใดอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ